ต้นจะไปเก็บหน่อไม้กับพี่ไหมเนี่ย จะ9 โมงแล้วนะ พี่จอย พี่สะใภ้แสนสวยตัวเล็ก อายุ 27 ที่แต่งตัวอยู่ในชุดทะมัดทะแมง เสื้อยืดสีดำแขนกุด ปวดเอวคอดกิ่ว หัวไหล่เนียนขาว กับกางเกงยีนขาสั้นสีดำ เคาะประตูห้องเรียกต้นน้องชายของสามีที่มาอาศัยอยู่ที่บ้านเธอที่จังหวัดเชียงใหม่ เนื่องจากต้นมาเรียนต่อที่มหาลัยเชียงใหม่พอดี ความจริงต้นไม่ใช่น้องชายแท้ๆของสามีเธอ เพราะต้นเป็นลูกติดของแม่เลี้ยงสามีเธอ ต้นหนุ่มหล่อวัย19งัวเงียตื่นขึ้นมา เปิดประตูห้องนอน เดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำแต่งตัวไปเก็บหน่อไม้กับพี่จอยเดี๋ยวนี้ล่ะครับ รอผมแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเธอก็เดินพาร่างบางนุ่มของเธอ ก็ไปนั่งรอต้นในห้องนอนของต้น ห้องของต้นเด็กหนุ่มมหาลัยปีหนึ่งอะรกมาก กระดาษรายงานอะหล่นเต็มพื้นไปหมด จนเธอต้องช่วยเก็บห้องให้ ห้องรกจังเลยเนี่ยต้น เดี๋ยวงูก็กัดตายหรอก เธอบ่นพึมพำไปก็ก้มเก็บกระดาษไปด้วย ที่ใกล้ๆเตียง แล้วสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ซ่อนอยู่ใต้เตียง เธอค่อยๆหยิบออกมาเปิดดู หนังสืออีหยังเนี่ย มีรูปผู้หญิงวับวับแวมแวม แถมยังมีชื่อว่า น้องสามี ลองของดีพี่สะใภ้ เธอเปิดหนังสือเล่มนั้นขึ้นมา ด้วยมือที่สั่นเทา แล้วเธอก็ถึงกับใจเต้นแรง เนื้อตัวร้อนเผาน้ำลายเหนียวไปหมด เมื่อได้อ่านเนื้อเรื่องในหนังสือ พอเธออ่านจบ เธอก็รีบเก็บหนังสือเล่มนั้น ไว้ที่ใต้เตียงเหมือนเดิมทันที และคิดในใจ น้องสามีในหนังสือเนี่ย ถือว่าเด็ด ร้ายกาจไม่เบา ไม่รู้ว่าต้น น้องสามีเราอะจะแอบคิดซุกซนกับเราเหมือนในหนังสือหรือเปล่านะ เธอนั่งใจสั่นหน้าแดงอยู่ได้ไม่นาน ต้นที่อาบน้ำเสร็จก็โผล่เข้ามา แล้วก็หันมาพูดกับเธอ รอผมเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะครับ พี่จอย จ้ะ เดี๋ยวพี่อะจะออกไปรอต้นที่รถมอเตอร์ไซค์หน้าบ้านนะ แล้วเธอก็รีบพาร่างบางนุ่มของเธอ เดินออกมาจากห้อง ด้วยใจที่เต้นระทึก ปล่อยให้ต้นเด็กหนุ่มแต่งตัว ไม่นานต้นก็ออกมา ในชุดทะมัดทะแมง เสื้อกล้ามสีขาวกางเกงขาสั้นสีดำ พร้อมไปเก็บหน่อไม้กับพี่สะใภ้คนสวย พี่จอยครับ ผมพร้อมไปเก็บหน่อไม้แล้วครับ ต้นเด็กหนุ่มพูด พร้อมทั้งชูกระสอบปุ๋ยที่จะเอาไปใส่หน่อไม้ขึ้นมา ดีเลยงั้นเราไปกันเลยนะ แล้วต้นก็รีบพาร่างใหญ่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของพี่สะใภ้ขี่ออกไปกันสองคน ปล่อยให้สามีที่เมาเหล้านอนกอดไหสุราหลับต่อไป จนบางทีจอยเธอก็แอบคิดในใจว่าอยากเลิกกับสามีเพราะวันๆเอาแต่นอนเฝ้าไหสุราไม่เคยมอบความสุขให้กับเธอเลยแม้แต่น้อย ขณะที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่ปาดเบาะตามสไตล์วัยรุ่นอยู่นั้น จอยเธอก็เบรกรถหลบหลุมในทางลูกรัง ร่างใหญ่โตของต้นเด็กหนุ่มที่ซ้อนท้ายมา ก็ไหลลงมาใกล้ชิดกับเธอ จนต้นได้กลิ่นกายหอมละมุนของพี่สะใภ้คนสวยแถมมือหนาของต้นน่ะยังโอบเอวอันคอดกิ่วของพี่สะใภ้ไว้แน่น เพราะกลัวจะตก จนต้นรู้สึกแปลกๆขึ้นมาใจเต้นละลัวหน้าแดงใจสั่น เก็บทรงไม่อยู่แล้วจอยก็เบรกรถอยู่บ่อยๆเพราะมีหลุมเยอะ จากนั้นไม่นาน ทั้งสองคนก็มาถึงภูเขาลูกใหญ่ ที่จะขึ้นไปเก็บหน่อไม้กัน แล้วทั้งคู่ก็เดินขึ้นเขาไปเก็บหน่อไม้กัน หน้าฝนแบบนี้หน่อไม้ลวกบนเขาอะขึ้นมามากมายเก็บไม่หวาดไม่ไหว ทั้งคู่ เก็บหน่อไม้กันจนเกือบเต็มกระสอบต้นเด็กหนุ่มร่างใหญ่กล้ามโตเอามีดงัดหน่อไม้ได้เก่งมาก จนพี่จอยพี่สะใภ้แอบนึกในใจ ต้นนี่เก่งอีหลีงัดทางงัดเก่งจังแรงดีไม่มีตกเลยจะรู้ตัวไหมเนี่ยว่าพี่อะชอบชอบ พอเก็บหน่อไม้ได้เต็มกระสอบต้นก็แบกกระสอบหน่อไม้เดินตามร่างบางนุ่มของพี่สะใภ้คนสวย สายตาของเขาก็แอบลอบมองร่างบางเอวคอดกิ่วหัวไหล่ขาวเนียนในเสื้อแขนกุดของพี่สะใภ้จนใจสั่น แล้วก็เกิดสะดุดก้อนหินล้มลงจนร่างหนาใหญ่โตล้มลงไปทับบนร่างบางขาวเนียนของพี่สะใภ้คนสวยที่เดินอยู่ข้างหน้า จนหน่อไม้ในกระสอบปุ๋ยอะหล่นกระจัดกระจายเต็มไปหมด แถมใบหน้าหล่อเหลาของต้นเด็กหนุ่มยังอยู่ห่างจากใบหน้าหวานๆของพี่สะใภ้ไม่ถึงคืบ จนทั้งคู่มองตากันแล้วก็รู้สึกแปลกๆขึ้นมาใจเต้นละลัวหน้าแดงใจสั่นเก็บอาการแทบไม่อยู่ดูได้จากสายตาที่เป็นประกายวิบวับ ต้นพูดเสียงสั่น เจ็บตรงไหนไหมครับพี่ผมขอโทษนะผมไม่ได้ตั้งใจ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะต้น พี่เจ็บข้อศอกนิดหน่อยเอง ไหนพี่จอยขอผมดูหน่อยสิครับ แล้วต้นก็เอามือหนาเอื้อมไปจับแขนเรียวเล็กผิวขาวราวหิมะของพี่สะใภ้แล้วก็ร้องไอ้ยะ ข้อศอกของพี่เป็นแผลนี่นา รอผมแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมอะจะไปหาว่านมาทาแผลให้นะครับพี่ แล้วต้นก็รีบวิ่งเข้าป่าไปหาว่านมาทาแผลให้พี่สะใภ้ ต้นหายไปไม่นานก็กลับมาพร้อมกับว่านสีแดงในมือ เขารีบเอาว่านมาเคี้ยวแล้วก็โปะไปที่แผลให้พี่สะใภ้ ต้นมันจะหายเจ็บแผลแน่เหรอทำแบบเนี้ย แน่สิครับพี่ พี่อย่าลืมสิว่าผมอะเรียนคณะพฤกษศาสตร์จากนั้นทั้งคู่ก็ช่วยกันเก็บหน่อไม้ใส่กระสอบปุ๋ย หน่อไม้ที่ต้นเก็บมาเนี่ยมีแต่หน่อใหญ่ๆนะ พี่เห็นแล้วพี่อะฉันอยากจะกินขึ้นมาแล้วสิ ขณะที่ทั้งคู่คุยกันอยู่นั้นก็มีหมีควายตัวใหญ่โผล่ออกมาจากพุ่มไม้ มันรีบปีเข้ามาหาคนทั้งคู่ จนต้นกับเธอต้องรีบทิ้งกระสอบหน่อไม้แล้วก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้เอาตัวรอด ขึ้นไปเร็วๆสิครับพี่ พี่ปีนขึ้นไม่ไหวแล้วอะแข้งขาพี่มันอ่อนแรงอะ นั้นเดี๋ยวผมจะช่วยนะครับ แล้วต้นเด็กหนุ่มก็เอามือหนาดันก้นอวบอิ่มของพี่สะใภ้ขึ้นไปบนต้นไม้ แล้วเขาก็รีบปีนตามขึ้นไป หมีควายตัวใหญ่ตัวร้ายตัวนั้นน่ะก็กินหน่อไม้ ที่ต้นกับพี่สะใภ้อุตส่าห์เก็บมาจนเรียบ เหลือแต่กระสอบปุ๋ยเปล่าๆ แล้วก็เดินพุงป่องจากไปอย่างอารมณ์ดี พอหมีควายไปแล้วคนทั้งคู่ก็ค่อยๆปีนลงมาจากต้นไม้ นี่มันก็ใกล้ค่ำแล้วอะเรากลับบ้านกันดีกว่า ก็ได้อารมณ์เสียจอยพูดพร้อมกับหยิบกระสอบปุ๋ยที่ว่างเปล่ากลับไป แต่พอทั้งคู่เดินมาได้ไม่นานก็รู้สึกแปลกๆร้อนวูบวูบวาบวาบเนื้อตัวร้อนรุ่มไปหมดจนต้องนั่งพักที่โคนต้นไม้ใหญ่ ต้นพี่เป็นอะไรก็ไม่รู้ทำไมรู้สึกร้อนวูบวูบวาบวาบ หวามหวามวิววิวแปลกๆแบบนี้ล่ะ ต้นเด็กหนุ่มหุ่นแน่นก็ยื่นใบหน้าหล่อเหลาคมเข้มเขาไปพูดเบาๆที่ซอกคอขาวเนียนของพี่สะใภ้คนสวย ผมก็เหมือนกันครับพี่ ร้อนรุ่มสุ่มซวงจนแทบจะระเบิดแล้วครับ หรือว่าจะเป็นเพราะว่านที่ใช้ทาแผลให้พี่เมื่อกี้น่ะ ว่าว่านเมื่อกี้มันทำไมล่ะต้น สงสัยผมอะจะเก็บว่านผิดมานะครับพี่มันสีแดงคล้ายๆกันน่ะ มันต้องเป็นว่านเสน่หาแน่ๆเลย อีอย่างอะไรกันนะต้น เมื่อกี้ผมจะอวดพี่ว่าเรียนคณะพฤกษศาสตร์แล้วทำไมถึงเก็บว่านมาผิดแบบนี้ล่ะ ผมขอโทษครับพี่ พี่ยังดีนะแค่เอามาทาแผล ผมอะเคี้ยวว่านเสน่หาเข้าไปซะด้วย ถ้าผมไม่มีคู่ให้ปลดปล่อยอารมณ์เสน่หาภายในคืนนี้นะสงสัยผมอะจะต้องตายคาป่าผืนนี้แน่ๆเลย ผมยังไม่อยากตายเลยอะพี่จอย มันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอต้น แล้วจะให้พี่ช่วยยังไงอะเธอเคลื่อนร่างบางนุ่มขาวเนียนที่อยู่ในชุดเสื้อแขนกุดรัดรูป กับกางเกงยีนขาสั้นสีดำไปอยู่ใกล้ๆร่างใหญ่โตของต้นเด็กหนุ่มด้วยความเป็นห่วง ผมไม่กล้าขอให้พี่ช่วยหรอกครับ เธอไม่ต้องกลัวนะ พี่ไม่ปล่อยให้เธอตายหรอก และพี่สะใภ้แสนสวยก็ยื่นใบหน้าหวานราวกับเจ้าหญิงในเทพนิยาย เข้ามาใกล้ๆใบหน้าหล่อเหลาคมเข้ม พะพี่จะทำอะไรเหรอครับ ที่จอย พี่สะใภ้แสนสวย ก็กระซิบเบาๆที่ข้างซอกคอของต้น จนต้นน่ะถึงกับขนลุก เดี๋ยวพี่จัดการเองนะ จากนั้นเธอก็ยื่นใบหน้าหวานเข้าไปจูบปิดปากต้น ด้วยฤทธิ์ของว่านสิเนหา ทำให้เธอ ยื่นความสุขให้กับต้นเด็กหนุ่มครั้งแล้วครั้งเล่า จนต้นเด็กหนุ่มอะถึงกับหมดเรี่ยวหมดแรง ติดใจพี่สะใภ้คนสวย และเขาก็เปลี่ยนมาป้อนความสุขให้กับพี่สะใภ้คนสวยมั่ง จนเธอถึงกับลืมไม่ลง จากนั้นต้นก็มักจะชวนพี่สะใภ้คนสวยมาหาหน่อไม้บนเขาอยู่บ่อยๆ ขนาดหน้าแล้งเดือน6เดือน7น้ำกินบ่มี ต้นน่ะยังแอบชวนพี่สะใภ้คนสวยมาหาหน่อไม้บนเขาอยู่เลย ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ